สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็มาต่อเนื่องกันเลยกับซีรีส์เรื่อง Salem ใน EP ที่2ซีซั่นที่ 2 ครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลย EP ที่ 2 จุมพิษโลหิตหลังจากที่แม่มดเฒ่าถูกแขวนคอและเผาโดยฝีมือของเมอร์ซี่และกองทัพของเธอพร้อมทั้งพวกเธอได้ฝากข้อความเป็นเปลวเพลิงว่าสงครามและนี่ก็ถือว่าเป็นการประกาศสงครามกับแมรี่ แมรี่จึงไม่รอช้าเกณฑ์ชายฉกรรจ์จากหมู่บ้านและเดินตรงไปยังหุบเหวแห่งความตายเมื่อพวกเขาได้มาถึงยังหุบเหวแมรี่และชายฉกรรจ์จากเมือง Salem ก็ได้เริ่มเทน้ำมันลงไปในหุบเหวแห่งความตายซึ่งในเหวนั้นก็มีเมอร์ซี่และกองทัพของพวกเขาที่กำลังนอนอำพรางตัวให้กลมกลืนกับศพเมื่อเมอร์ซี่รู้สึกว่าทางฝั่งหมู่บ้านของ Salem นั้นมีเยอะกว่าพวกเธอจึงพยายามนอนอำพรางตัวให้แนบเนียนมากที่สุดและไม่ได้ทำอะไรซึ่งที่จริงแล้วเธอก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาได้เทลงไปในหุบเหวแห่งความตายนั้นมันคือน้ำมันเมื่อรู้ตัวอีกทีก็เป็นตอนที่ชายฉกรรจ์คนหนึ่งได้โยนคบเพลิงลงไปในหุบเหวจนมันทำให้ได้ยินเสียงกรีดกราดโอดอวลจากกองทัพของเมอร์ซี่ที่กำลังอำพรางตัวในหุบเหวนั้นต่างมอดไหม้ด้วยศพที่ตายแล้วและศพที่ยังไม่ตายยังไม่พอครับด้วยความคับแค้นที่แมรี่ยังมีอยู่เต็มเปี่ยมเธอได้สั่งให้เหล่าชายฉกรรจ์ยิงซ้ำลงไปในหุบเหวแมรี่เธอได้กล่าวออกมาด้วยความโกรธว่าเจ้าต้องการสงครามใช่ไหมล่ะจงลิ้มลองมันซะทางฝั่งของจอห์นอัลเดนนั้นสำเร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาได้รับอาวุธจากเหล่าทูตชี้ทางเป็นมีดที่มีใบมีดเป็นสีแดงเพื่อไว้ใช้สำหรับการฆ่าแม่มดโดยเฉพาะอย่างต่อไปคือของขลังที่สามารถทำให้จอห์นอัลเดนออกล่าโดยที่จะไม่มีใครมองเห็นเขาในเช้าวันถัดไปแมรี่ได้ขึ้นมาปราศัยกับทุกคนซึ่งสาเหตุที่เธอต้องฆ่าเมอร์ซี่และกองทัพของพวกเธอเมื่อคืนนี้เป็นเหตุจากที่เมอร์ซี่ได้ฆ่าและเผาคนแก่บริสุทธิ์ของเมืองซึ่งนี่ก็หมายถึงแม่มดเฒ่านั่นเองครับแมรี่ได้อ้างว่าแม่มดเฒ่าพวกนั้นเป็นคนแก่บริสุทธิ์เพื่อที่เธอนั้นจะสามารถใช้งานเหล่าชายฉกรรจ์ของเมืองได้หลังจากการเผาไหม้ทุกอย่างในหุบเหวแห่งความตายมอดลงแมรี่จึงได้นำวัตถุดิบสีดำร่ายมนต์คาถาอะไรบางอย่างและโปรยลงไปในหุบเหวแห่งความตายและตัดกลับมายังบ้านของแมรี่เธอได้ใช้เลือดของตัวเองหยดลงไปในขวดแก้วเธอกล่าวกับทิทูบาว่าหลังจากนี้เหล่าศพที่ได้รับโรคฝีดาษและทิ้งลงไปยังหุบเหวแห่งความตายเหล่าศพพวกนั้นจะถูกเปลี่ยนสภาพเป็นนรกบนดินหากมันสำเร็จรุ่งโรจน์ตามวันที่ดาวหางเคลื่อนเข้ามาใกล้ที่สุดในตอนนั้นประตูสวรรค์ก็จะเปิดขึ้นในที่สุดเจ้าแห่งความมืดก็จะกลับชาติมาเกิดและพวกเราก็จะกลับมายิ่งใหญ่บนโลกแห่งนี้ในนามของแม่มดแต่ทิทูบาก็มาบอกกับแมรี่ว่าเจ้ายังมีอีกข้อบกพร่องหนึ่งนั่นก็คือเจ้าโง่ไอแซคนั่นเองเขาเป็นคนที่เจ้าไว้ใจฝากมาลำไว้และแน่นอนว่าไอแซคจะต้องเป็นคนที่รู้เรื่องทุกอย่างและตอนนี้ไอแซคก็ใกล้จะฟื้นแล้วดังนั้นเจ้าจะต้องเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้ทิทูบาจึงได้มอบขวดยาขวดหนึ่งให้กับแมรี่แมรี่จึงรีบไปหาไอแซคทันทีและบอกกับหมอว่าจะคุยกับไอแซคเป็นการส่วนตัวหมอได้บอกว่าทุกคนที่เป็นโรคฝีดาษอยู่ในห้องนี้มีอาการหนักขึ้นหนักขึ้นและเหลือเวลาที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกไม่นานแล้วแต่กลับกันกับไอแซคที่อาการของเขานั้นเริ่มดีขึ้นหลังจากที่อาการของไอแซคเริ่มดีขึ้นเขากลับไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยแต่กลับพูดแค่คำว่าแมรี่และหมอก็เดินจากไป เมื่อไอแซคได้พบหน้าของแมรี่เขาก็เอาแต่กล่าวโทษตัวเองว่าข้าขอโทษที่ข้าไม่ได้ทำตามที่ท่านบอกเพราะแท้ที่จริงแล้วแมรี่สั่งให้ไอแซคนำผลมาลำเข้าไปในต้นไม้เก่าแก่แต่ในตอนนั้นเขาไม่ได้ทำตามที่แมรี่บอกแมรี่จึงได้สั่งให้ไอแซคนั้นเงียบเรื่องนี้ไว้ก่อนและไม่ต้องบอกกับใครเจ้าไม่ได้ผิดอะไรหรอกไอแซคยังกล่าวโทษตัวเองว่าความตายทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเขาเขาทำให้ทุกคนทั้งเมืองต้องติดโรคฝีดาษถ้าเกิดว่าข้าทำตามที่เจ้าบอกในตอนนั้นเรื่องนี้มันคงไม่เกิดขึ้นหรอกแมรี่ก็เอาแต่ปลอบตัวเองว่าข้าผิดเองที่ทำให้เจ้าต้องตกอยู่ในอันตรายแบบนั้นถึงตอนนี้อย่าพูดเรื่องนี้กันอีกเลยแมรี่จึงได้รินยาที่ทิทูบ้าให้มาและมันก็เป็นตอนที่ไอแซคนั้นกำลังหิวน้ำอยู่พอดีวินาทีนี้แมรี่เริ่มลังเลว่าเขาจะเลือกฆ่าไอแซคหรือไม่มันทำให้เธอต้องตัดสินใจอย่างยากลำบากและเธอก็ได้ร้องไห้ออกมาจนในที่สุดจังหวะสุดท้ายแมรี่ได้ทำการผลักแก้วใบนั้นจนยาที่อยู่ในแก้วหกลงไปใช่แล้วครับแมรี่ตัดสินใจที่จะไม่ฆ่าไอแซคภาพเลยตัดไปที่หุบเหวแห่งความตายทุกๆอย่างในนี้ต่างมอดไหม้ไปหมดแล้วแต่ทว่าในจังหวะสุดท้ายกลับมีมือของใครบางคนผุดขึ้นมาจากขี้เถ้าและภาพก็ได้ตัดไปอีกครั้งที่จอร์จซิบลีและลูกชายของแมรี่ในฉากนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าลูกชายของแมรี่นั้นเมื่อเราดูจอลูกชายของแมรี่ลึกๆก็จะพบว่าเด็กชายคนนี้กลับมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนคนธรรมดาเด็กคนนั้นได้ทำการเอาด้ายเย็บผ้าขึ้นมาและเสียบลงไปใต้เล็บของจอร์จซิบลีและยังไม่พอครับเขาเกือบจะเอาเข็มเย็บผ้าไปเสียบตรงที่ตาของจอร์จแต่จอร์จก็โชคดีที่ทิทูบ้าเข้ามาเห็นก่อน ยังจำชายที่กล่าวร้ายถึงแมรี่ซิบลีได้อีกไหมครับคนที่กล่าวว่าเมืองของเรานั้นถูกลงโทษเพราะมีผู้นำเป็นผู้หญิงซึ่งนายคนนี้มีชื่อว่าฮาธอนและวันนี้ฮาธอนก็เข้ามาหาแอนเฮลที่บ้านเพราะก่อนหน้านี้คนในหมู่บ้านต่างเข้าใจว่าพ่อและแม่ของแอนเฮลนั้นตายไปจากโรคฝีดาษเมื่อเข้าไปในบ้านเขาได้กล่าวกับแอนเฮลว่าจงระวังตัวจากผู้ชายที่จะเข้ามาฮุบสมบัติของเธอเนื่องจากเธอนั้นเป็นลูกกำพร้าผู้หญิงบอบบางคนเดียวคงไม่สามารถแบกรับทุกอย่างไว้ได้หรอกดังนั้นเธอควรจะรีบหาคนที่จะมาปกป้องทางฝั่งของแอนเฮลนั้นเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้เธอจึงพยายามกัดฟันอดทนให้ถึงที่สุดเพราะในตอนนี้ปัญหาของเธอก็มีมากแล้วถ้าเกิดว่าฆ่าใครอีกคนชีวิตของเธอก็น่าจะอยู่ไม่เป็นสุขแน่ฮาธอนได้จูบฝ่ามือของแอนเฮลก่อนที่จะจากออกไปจากบ้านแต่ทว่าจังหวะนั้นก็มีเลือดไหลออกมาจากจมูกซึ่งมันก็เป็นเหตุจากพลังของแอนเฮลที่เธอพยายามยับยั้งมันเอาไว้ฮาธอนจึงรีบออกไปจากบ้านทันทีโดยที่เขายังไม่รู้ว่าสาเหตุที่เลือดออกจากจมูกนั้นเป็นเพราะอะไรหลังจากนั้นแอนเฮลก็รู้สึกว่าตนไม่สามารถอยู่ที่เมืองแห่งนี้ได้แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเธอพลาดและไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองเธอก็อาจจะถูกแขวนคอและเผาได้เธอได้ตัดสินใจที่จะเดินทางออกจากเมืองเพื่อหลีกหนีออกไปจากที่นี่ซะแต่ทว่าการเดินทางออกไปจากเมืองนั้นมันจะต้องมีใบอนุญาตขอออกจากเมืองก่อนหรือไม่ก็ได้รับอนุญาตจากแมรี่ซิบลีมันจึงทำให้เธอต้องตัดใจไปและเธอก็ได้กลับมาที่ห้องด้วยความผิดหวังแต่จังหวะนั้นเธอกลับได้ยินเสียงกรอกแก๊กกรอกแก๊กมาจากหลังบ้านเมื่อเธอเดินไปดูกลับพบว่ามันคือหน้ากากที่พ่อของเขาทิ้งไว้หรือที่เรารู้จักกันดีว่ามันคือหน้ากากไปที่ไหนก็ได้ที่เธอนั้นเคยเดินทางมาแล้วครั้งหนึ่งและโผล่ไปยังในป่าแต่ในครั้งนี้เมื่อเธอมองผ่านหน้ากากไปกลับพบว่ามันเป็นที่ไหนสักที่ที่กำลังมีคนเดินไปเดินมากันอยู่ในจังหวะที่เธอกำลังจะสวมหน้ากากมันก็เป็นจังหวะเดิมเหมือนกับก่อนหน้านี้ครับหน้ากากได้ดูดเธอเข้าไปก่อนจนในที่สุดเธอได้โผล่ไปยังสักที่หนึ่งซึ่งมันก็คือบอสตันนั่นเองครับเมื่อเธอได้หันไปมองรอบๆก็พบว่า มันก็มีบ้านของเมเทอร์อยู่ข้างหน้า เธอจึงรีบไปเคาะประตูหน้าบ้านทันที และเธอก็ได้พบกับคอตตอนเมเทอร์อีกครั้ง และตัดกลับมาที่ทางฝั่งของจอห์นอัลเดน จอห์นอัลเดนที่กำลังเดินทางจากป่าไปสู่เมือง Salem ก็ได้พบเข้ากับชายที่เป็นกล้องวงจรปิดของป่า นั่นก็คือเพทรัสนั่นเองครับจอห์นอัลเดนกล่าวว่าชายชาวอินเดียนคนหนึ่งได้บอกกับเขาว่ามีเพื่อนของเขาคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าใกล้กับเมือง Salem และในตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าชายคนนั้นคือเพทรัส จอห์นอัลเดนได้พยายามถามเพทรัสว่าในเมือง Salem แห่งนี้มีแม่มดอยู่กี่ตัว แต่ทางด้านเพทรัสนั้นกลับบอกว่ามันมีอยู่มาก มันจึงทำให้จอห์นอัลเดนนั้นโกรธที่เพทรัสนั้นแอบปิดบังเอาไว้ และไม่บอกความจริงกับเขา ดังนั้นจอห์นอัลเดนจึงคิดว่าเพทรัสนั้นก็คือหนึ่งในแม่มดที่จะพยายามทำลายเมืองแห่งนี้ จนสุดท้ายจอห์นอัลเดนก็ตัดสินใจปาดคอเพทรัส และนี่ก็เป็นจุดจบของเพทรัสครับ จากที่ก่อนหน้านี้ชาวอินเดียนผู้อาวุโสได้บอกกับจอห์นว่าหลังจากนี้เขาจะเปลี่ยนไป และสิ่งที่เราได้เห็นนั่นก็คือจอห์นอัลเดนนั้นเปลี่ยนไปมากครับ เพราะเขานั้นเริ่มขาดศีลธรรม เขาสามารถฆ่าคนได้ไม่ต้องคิดไตร่ตรองมาก อีกทั้งจอห์นก็เริ่มเป็นคนที่เลือดเย็นมากขึ้น ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเมือง Salem ในตอนนี้ได้มีการเคลื่อนย้ายศพไปยังหุบเหวแห่งความตาย ซึ่งไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดี คนรวยหรือคนมีฐานะสูงส่ง ก็จะถูกทิ้งลงไปในหุบเหวแห่งความตายเหมือนกันครับ ทางด้านนักบวชลูอิสผู้เป็นพ่อของเมอร์ซี่ลูอิสเข้ามาค้านคุณหมอเวนไรว่าพวกเขาไม่ใช่คนเลวทาสหรืออาชญากรอะไรทำไมถึงต้องทิ้งไปยังหุบเหวแห่งความตาย มันเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติคนตายเลยนะ คุณหมอเวนรายได้กล่าวว่าศพที่ตายไปเราควรที่จะฝังให้ไกลจากเมือง เนื่องจากมันสามารถแพร่เชื้อได้อีก มันคือสาเหตุที่จะทำให้คนในเมืองนั้นเกิดโรคระบาดอย่างไม่จบสิ้น แมรี่ก็เข้ามากล่าวเสริมว่า นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องอดทน เพื่อให้ฝ่าฟันโรคร้ายนี้ไปได้ เหมือนกับว่าความคิดของแมรี่และคุณหมอเวนไรในตอนนี้เหมือนจะเริ่มไปในทางเดียวกัน และแมรี่ก็รู้สึกเริ่มมีใจให้กับคุณหมอเวนไรซึ่งมันก็เช่นเดียวกับคุณหมอเวนไรครับและหลังจากนี้ทุกศพของเมืองก็จะถูกทิ้งไปยังหุบเหวแห่งความตาย ซึ่งมันก็เข้าทางกับแผนของแมรี่ไปเต็มๆ ที่ยิ่งศพถูกทิ้งไปยังหุบเหวแห่งความตายมากเท่าไหร่ พิธีมหาเวทก็จะเริ่มสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คอตตอนเมเทอร์นั้นแปลกใจมากเธอโผล่มาที่นี่ได้ยังไง แอนเฮลเธอเอาแต่อ้อนวอนให้คอตตอนเมเทอร์นั้นกลับไปที่เมือง Salem ซะ เพราะตอนนี้ที่นั่นกำลังวิกฤตแล้ว เนื่องโดยโรคฝีดาษที่กำลังระบาดอยู่ ทางด้านคอตตอนเมเทอร์ก็รู้ทันทีว่าโรคฝีดาษนั้นมันเป็นผลพวงมาจากพิธีมหาเวท แอนเฮลได้กล่าวกับคอตตอนว่ามีแต่เจ้าเท่านั้นที่สามารถแก้เรื่องนี้ได้ ทางฝั่งของคอตตอนนั้นเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถออกจากเมืองแห่งนี้ได้ เนื่องจากในตอนนี้เขาถูกกักตัวอยู่ในเมืองบอสตัน1เดือนถึง2เดือนแอนเฮลได้บอกว่าในตอนนี้มันสายไปแล้ว Salem มีเวลาเหลือไม่ถึง 3 สัปดาห์ จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูบ้านของเมเทอร์ และคอตตอนก็ได้แนะนำตัวผู้หญิงคนนี้กับแอนเฮล เธอคือ Countess Palatine Ingrid von Marburg คนอะไรชื่อยาวๆจังครับ ซึ่งถ้าหากผมพูดชื่อผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าหากใครดู EP ที่แล้วมาก่อน ก็น่าจะรู้ครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เธอคือศัตรูคู่ปรับในอดีตของอินคริสเมเทอร์ ซึ่งในตอนนี้เนื้อเรื่องก็ไม่ได้เผยออกมามากนัก ว่าทำไมเธอคนนี้ถึงสนิทกับคอตตอนเมเทอร์ คอตตอนก็ได้แนะนำตัวแอนเฮลให้กับผู้หญิงคนนั้น ว่าเธอนั้นคือแอนเฮลมาจากเมือง Salem เมื่อเธอได้ยินว่าแอนเฮลนั้นมาจากเมือง Salem เธอรีบเข้าไปจับมือแอนเฮลทันที และบอกว่าเธอคงเจออะไรมามาก เธอต้องเล่าให้เราฟังทุกอย่างนะในวินาทีนั้นที่ทั้งคู่กำลังพูดอย่างปกติ จู่ๆแอนเฮลก็ถูกดึงไปยังมิติแห่งวิญญาณที่มีแค่พวกเธอทั้งสองคนเท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นพยายามถามแอนเฮลว่าใครคือคนที่ทำพิธีมหาเวทและเธอคือใครกันแน่ แอนเฮลพยายามปฏิเสธว่าเธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ เมื่อผู้หญิงคนนี้ได้ถามถึงพ่อแม่ของแอนเฮล แอนเฮลก็ตอบออกมาด้วยความเสียใจว่าพวกเธอตายแล้ว แต่ทว่าในจังหวะนั้นผู้หญิงคนนี้กลับรู้ว่าพ่อแม่ของแอนเฮลนั้นถูกเธอฆ่าด้วยมือของตัวเอง เธอได้เผยออกมาว่าแท้จริงแล้ว เธอคือแม่มดผู้ยิ่งใหญ่ที่พยายามจะสร้างพิธีมหาเวทให้สมบูรณ์ แต่ก็กลับถูกอินคริสเมเธอร์ขัดขวางซะก่อน และทั้งคู่ก็ได้ฝากรอยแผลของกันและกัน นอกจากนี้ผู้หญิงคนนี้ยังรู้ว่าแอนเฮลเป็นแม่มดที่มาจากเชื้อสายสูงส่ง แต่ทว่าในตอนนี้พลังของแอนเฮลนั้นกลับถูกผนึกไว้ในส่วนที่ลึกที่สุด และผู้หญิงคนนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปจูบแอนเฮล มันทำให้ทั้งคู่กลับมายังมิติปัจจุบัน แอนเฮลได้แต่ยืนงงกับสิ่งที่เกิดก่อนหน้านี้ ในตอนนี้จอห์นอัลเดนได้มาถึงยังชายฝั่งน็อกเกอร์ฮอส เขาได้พบชายคนหนึ่งที่กำลังเฝ้าพัสดุอยู่ และจอห์นอัลเดนก็พุ่งเข้าไปหักคอชายคนนั้นทันที และนี่ก็ทำให้เราเห็นชัดเจนแล้วว่าจอห์นอัลเดนนั้นเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ขนาดคนบริสุทธิ์เขาก็ลงมือฆ่าได้ ตัดกลับไปที่ทางฝั่งของแมรี่ ในตอนนี้เธอสังเกตเห็นแสงสว่างมาจากบ้านของอัลเดน เธอรีบวิ่งไปยังบ้านของจอห์นอัลเดนทันที ปรากฏว่าเขาได้พบกับคุณหมอเวนไรท์ คุณหมอเวนไรท์ได้บอกว่าอาถรให้คุณหมอเวนไรท์มาพักที่บ้านแห่งนี้แทน เนื่องจากถูกยึดเพราะเจ้าของบ้านคนเก่าถูกจับเพราะเป็นถึงราชาพ่อมด คุณหมอเวนไรท์เริ่มสงสัยในตัวแมรี่ ทั้งๆที่เจ้าของบ้านเป็นถึงราชาพ่อมด แต่เธอกลับกล้ามาที่นี่คนเดียวในตอนกลางคืน แมรี่ได้แก้ตัวไปว่าจอห์นอัลเดนนั้นคือคนที่กล้าหาญและเขาไว้ใจมาก่อน และเธอก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อว่าจอห์นอัลเดนนั้นเป็นพ่อมด ตัดมาที่แม่มดที่ชื่อว่า Countess Palatine Ingrid Vormarberg ในตอนนี้เธอกำลังคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเรียกว่าลูกชาย เธอมั่นใจว่าแอนเฮลนั้นเป็นแม่มด แต่แอนเฮลนั้นไม่ใช่คนที่ทำพิธีมหาเวทแท้ที่จริงแล้วในตอนที่เธอเข้าไปในวิญญาณของแอนเฮล เธอก็รู้ความจริงอยู่แล้วว่าแมรี่คือคนที่เริ่มพิธีมหาเวท แต่เธอก็ถามแอนเฮลไปงั้นๆ และนี่ก็แสดงให้เห็นพลังที่แท้จริงของผู้หญิงคนนี้ เพราะถือได้ว่าเธอก็เป็นคนหนึ่งที่มีพลังใกล้เคียงกับแอนเฮลมาก เผลอๆอาจจะมีพลังที่มากกว่าแมรี่ซะอีก เพราะเธอแค่สัมผัสแอนเฮลเธอก็สามารถรู้ความจริงได้แล้ว และตอนนี้พวกเขาก็มี plan ที่จะไปเมือง Salem อีกด้วย ในตอนนี้ศพที่เติมเต็มลงไปในหุบเหวแห่งความตาย ก็เริ่มละลายและเผาไหม้เป็นน้ำมันสีดำ และเลือดที่แมรี่หยดลงไปในขวดแก้ว มันก็เริ่มเติมเต็มเพิ่มขึ้นมา ที่ทูบาที่เข้ามาแสดงความสำเร็จให้กับแมรี่ ที่เธอนั้นสามารถสำเร็จไปได้แล้วอีกก้าวหนึ่ง เธอจึงตบรางวัลแมรี่โดยการพาลูกชายของแมรี่มาให้เธอชั่วคราว เพื่อเธอนั้นได้ใช้เวลาแห่งความสุขกับลูกชาย แมรี่เธอได้อาบน้ำลูกชายอย่างมีความสุข เธอได้บอกกับลูกว่าหลังจากนี้เราจะได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะ งานของแม่กำลังจะเสร็จแล้ว และหลังจากนี้โลกทั้งใบก็จะเป็นของเจ้า แมรี่ได้จูบหน้าผากลูกชายของเขา แต่ทว่าหลังจากนั้นลูกชายของเขาก็ได้จูบปากแม่ของตัวเอง เมื่อทั้งคู่ได้จูบเสร็จ แมรี่ก็ถึงกับตกใจกับการกระทำของลูก เพราะลูกของเธอจูบปากไม่เหมือนกับแม่จูบลูก ทางฝั่งของเมอร์ซี่ที่ฟื้นขึ้นมา รูปร่างของเธอนั้นเน่าเปื่อยคล้ายกับซอมบี้ เธอได้เดินเข้ามาในเมืองอย่างสะบับสะบอม และที่ที่เธอไปก็คือไปหานักบวชลูอิสหรือพ่อของเธอนั่นเอง เธอได้หยิบมีดขึ้นมาและบอกกับพ่อว่าลูกกลับมาแล้ว ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Salem ในซีซั่นที่ 2 EP ที่ 2 หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน Vester Studio สวัสดีครับ